สวัสดีทุกๆคนยามมื้อแลงนะครับ มาครับมากินข้าวแลงนำกันครับบะหมี่เหลืองลูกชิ้นครับ รู้สึกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่ทุกคนกะมากินอวดทุกคนคือเก่าล่ะครับ จักว่าสิถ่ายอีหยังให้มึงเนาะก็ถ่ายแต่กินนี่ล่ะครับหันนี้บักหลาฮู้นะครับ ว่าทุกคนพากันแอบน้ำลายไหลอยู่ เห็นบักหลากินเป็นตาแซ่บเป็นบ่ล่ะ ช่วงนี้อีหยังบักหลากะถ่ายลงเบิดล่ะครับ เพราะว่าการถ่ายคลิปของบักหลานี่ ตอนนี้เป็นรายได้หลักของครอบครัวบักหลาเลยนะครับ เพราะว่าแม่บักหลาบ่ได้ไปทำงานนะครับ ต้องเลี้ยงบักหลาแล้วก็ดูแลตากับยายครับเลยต้องหารายได้จากวิธีนี้ล่ะครับ เพราะว่ารายได้จากพ่อบักหลาที่ไปขับรถบรรทุก มันก็มีงานแหน่บ่มีงานแหน่ครับ ได้เงินแหน่บ่ได้เงินแด่ครับ ได้น้อยได้หลายครับ ได้มากระจายงวดรถปิกอัพครับงวดรถปิกอัพกระจาย กระจายปันงวดรถป้ายแดงพุ่นละครับ แต่จริงๆแล้วรถก็ห้างห้างครับทุกคนรู้บ่ครับว่าทำไมถึงผ่อนแพงครับ เพราะว่าเอาไปรีไฟแนนซ์มาครับ เอาเงินมาเฮ็ดบ้านครับ ปะแค่นี้ล่ะครับ มาเว้าอีหยังให้ฟังมั่วๆแบบนี้ล่ะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ